ของแต่งเป็นแสนกับเจ้าคันนี้เลยค่ะ Honda City ปี สองพันสิบห้า เดี๋ยวเราพามาชมกันนะคะว่าได้ของแต่งอะไรกันไปบ้าง
สามารถเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะคะ รถมือสองระยองปลวกแดงอัมโฮมคาร์มีรถสวยๆเข้าใหม่ทุกวันเลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันก่อนได้จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับเซลบีนะคะ อยู่กับช่องชาวเปรูพาดูรถนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาชมรถเข้าใหม่สวยๆ ที่ผ่านการเก็บงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า City คันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ คันนี้โอ้โห ของแต่งนี่เลยจ้า ไฟโปรเจคเตอร์สวยๆนะคะ คันนี้โอ้โห มีไฟ แอล อี ดี มาให้ด้วย นี่คันนี้เป็นสเกิร์ตรอบคันเลย สีดำสนิทจากโรงงานนะคะคันนี้อ่ะเราผ่านการเก็บงานสะเก็ดหินอะไรไม่มีแล้วนะคะคันนี้นี่แม็กขอบ สิบหก นะคะ กับลายซามูไรสวยๆเลยนี่คันนี้โอ้โห คันนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะนี่มีออปชั่นไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้ด้วยอ่านี่ที่จับก็เป็นโครเมียมมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพามาชมรอบๆคันกันก่อนเลยคันนี้นะคะนี่เอาใจสาย วีเทค นะคะนี่โลโก้ City ยังสวยๆนะคะนี่เป็นเป็นรุ่นของเขานะคะอ่าคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยมาให้สองที่ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะคันนี้โอ้โหพระเอกเลยปลายท่อไทเทเนียมโอ้โหสุดยอดไปเลยคันนี้ เรียกได้ว่าเอาใจสายซิ่งกันไปเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวเราพามาชมภายในกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะมีลูกเล่นอะไรมาให้เราบ้างนะคะ มาเลยค่ะ มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าว่าเขามีลูกเล่นอะไรมาให้บ้างนะคะ City คันนี้อ่าเริ่มต้นเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันก่อนเลยโอ้โหสตาร์ทรถปุ๊บนี่คือแบบแอร์พุ่งมากคันนี้ถือว่าโหครบเลยมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันดีกว่าคันนี้ อ่าเป็นไงเป็นไง อ่า เป็นไงโอ้โหสายซิ่งไม่ควรพลาดนะคะคันนี้อ่าภายในนะคะโอ้โหแอร์คือเย็นมากคือนี่สตาร์ทเครื่องมานี่คือผมปลิวเลยนะคะคันนี้โอ้โหถือว่าภายในค่อนข้างครบนะคะคันนี้มาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันดีกว่าอ่าคันนี้มีทั้งเครื่องเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ คันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะนี่โอ้โห แอร์เป็นระบบ manual นะคะคันนี้อ่าเกียร์ออโต้อ่ะอ่าคันนี้เกียร์ manual เนาะอ่ะสายซิ่งซิ่งไม่ควรพลาดจริงๆนะคะคันนี้เข้าเกียร์กันมันๆไปเลยเหยียบท่อกันแบบโอ้โหแซดๆกันไปเลยคันนี้อ่าคันนี้นะคะ คอนโซลสีดำตัดกับสีเงินสวยๆนะคะนี่มาพร้อมกับเบาะหนังสีเบจสวยๆนะคะอ่ะโอ้โหคันนี้กระจกปรับไฟฟ้านะคะราคาขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญานะคะโอ้โหถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญากับเจ้าคันนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเราพามาดูห้องเครื่องกันบ้างว่าจะใหม่กิ๊บแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าเนาะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่าว่าคันนี้ห้องเครื่องจะสะอาดแค่ไหนกันนะคะเดี๋ยวเราพามาชมกันเลย อ่าคันนี้นะคะ ภายในห้องเครื่องถือว่าสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ เครื่องยังนิ่งนะคะ ไม่มีน้ำมันไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ นี่มาดูหัวน็อตกันเร็ว หัวน็อตไม่ขยับนะคะคันนี้โอ้โห ถือว่าสวยไปเลยห้องเครื่องคันนี้อ่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เรื่องรถชนหนักจมน้ำของเรารับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่ออกรถกับเรานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการไฟแนนซ์นะคะ อยากได้รถมือสองสภาพดีแนะนำมาที่อัมพมคาสาขาปลวกแดงนะคะนี่เป็นไงคะทุกคน คันนี้ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญา ถือว่าโอ้โหได้รถซิ่งๆ สวยๆ ของแต่งครบๆนะคะ คิดจะออกรถมือสองคิดถึงอัมโฮมคาร์นะคะ ถ้าใครสนใจคันนี้เพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อกับเซลบีโดยตรงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด เก้า สาม เจ็ด ห้า สี่ นะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดติดตามกด subscribe ให้ช่องชาวเปรูพาดูรถด้วยนะคะสำหรับวันนี้เซลบีขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เรามีบริการทาง ไลน์ แอดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพียงเข้าไปที่ ไลน์ แอดพิมพ์แอดข้างหน้าตามด้วยอัมโฮมคาร์มีแอดมินคอยบริการลูกค้าอยู่นะคะ